ธุรกิจร้านอาหารไทยก็ยังไม่รู้หมู่หรือจ่านะฮะถ้าเป็นอาการก็เรียกว่ายังโคม่ากันอยู่นะฮะเหลือเชื่อฮะเฉพาะครึ่งแรกของปีนี้นะเปิดใหม่ลดลง 30% และที่เปิดใหม่ไปแล้วเนี่ยนะครับใน 1 ปีเนี่ยไปไม่รอดถึงครึ่งหนึ่งกันเลยครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Hilux Revo แรงเหลือๆ ประหยัดเหลือๆ
ธุรกิจร้านอาหารไทยก็ยังไม่รู้หมู่หรือจ่านะฮะถ้าเป็นอาการก็เรียกว่ายังโคม่ากันอยู่นะฮะเหลือเชื่อฮะเฉพาะครึ่งแรกของปีนี้นะเปิดใหม่ลดลง 30% และที่เปิดใหม่ไปแล้วเนี่ยนะครับใน 1 ปีเนี่ยไปไม่รอดถึงครึ่งหนึ่งกันเลยครับ คุณเอกลักษณ์วิริยโกวิทยานะครับซึ่งเป็นผู้บริหารจาก LINE MAN Wongnai นี่นะครับก็ได้เปิดเผยตัวเลขสถิติหนึ่งที่น่าสนใจซึ่งเป็นสถิติเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดร้านอาหารในประเทศไทยครึ่งแรกของปีนี้นะครับมีทั้งเปิดและมีทั้งปิดซึ่งก่อนหน้านี้เราก็จะได้ยินมาตลอดถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารระดับ Fine Dining ได้ดาวมิชลินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับคนเป็นเชฟเองออกมาบ่นแล้วก็กลายเป็นกระแสไวรัลที่ฮือฮามากในโซเชียลมีเดียนะครับทีนี้คุณเอกลักษณ์วิริยโกวิทยาบอกอย่างนี้ครับว่าตัวเลขสถิติร้านอาหารในประเทศไทยนี่นะฮะครึ่งแรกของปีนี้มีร้านอาหารที่เปิดตัวใหม่ๆเลยนะฮะ กลับลดลงไม่ได้เปิดตัวใหม่แล้วเพิ่มขึ้นเลยทีนี้การเปิดตัวใหม่ที่ลดลงนี่ลดลงเยอะไหมลดเยอะลด2หลักด้วยแล้วลดถึงเท่าไหร่รู้ไหมลบ 30% เมื่อเทียบกับ6เดือนแรกในปี 2024 นี่คือเปิดใหม่ลดลงถึง 30% นะฮะและในขณะเดียวกันปรากฏว่าร้านใหม่ๆที่เปิดตัวไปแล้วในเวลา1ปีนับจากวันที่เปิดตัวปรากฏว่าไปไม่รอดปิดตัวลงถึงครึ่งหนึ่งหรือ 50% โอ้โห มันสะท้อนอาการที่เหนื่อยจริงๆสำหรับคนทำร้านอาหารเลยนะฮะถึงได้ถามท่านผู้ชมนะครับว่าครึ่งแรกของปีนี้ท่านผู้ชมคิดว่าเศรษฐกิจไทยดีหรือไม่ดี นะเรากำลังจะจบครึ่งแรกของปีนี้ในวันนี้แล้วนะฮะเพราะวันนี้30 มิถุนายนนะฮะดีหรือไม่ดีบอกเลยถ้าใครคิดว่าดีพิมพ์ดีถ้าใครคิดว่าไม่ดีพิมพ์ไม่ดีส่งมานะครับทีนี้นอกเหนือจากยอดเปิดต่ำลดลงยอดปิดภายใน1ปีขึ้นมาถึงครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับถามว่าข้อมูลสถิติต่อไปน่าสนใจตรงที่ว่าพอเปิดแล้วคุณอยู่รอดได้หรือไม่ได้ ในทำเลที่แตกต่างกันนะฮะ คุณเอกลักษณ์บอกอย่างนี้ครับว่าถ้าไปเปิดร้านอาหารในศูนย์การค้าในที่นี้บอกว่าเป็นห้างสรรพสินค้านะครับซึ่งเดี๋ยวนี้มันมีหลายประเภทมากเช่นเปิดในห้างสรรพสินค้าเปิดในศูนย์การค้าเปิดใน community mall ถูกไหมฮะเปิดในลักษณะไซส์ของ Big Medium Small ของ Community Mall เนี่ยมันก็เป็นตัวที่ drive traffic ในระดับหนึ่งถูกไหมฮะทีนี้ข้อมูลตัวนี้บอกงี้ครับว่าร้านอาหารที่เปิดในห้างสรรพสินค้านะ มีโอกาสอยู่รอด สูงกว่าร้านอาหารที่เปิดนอกห้างถึง 22% โอ้ ตัวช่วยเยอะเหมือนกันนะถ้าโอกาสอยู่ขึ้นมาถึงอีก 20% เนี่ยก็ถือว่าโอ้โหดีมากเลยนะฮะแต่รอดหรือไม่รอดอันนี้ต้องว่ากันระยะยาวถูกไหมฮะ ทีนี้พอข้อมูลที่เขาพูดถึงตรงนี้เนี่ย ไอ้การที่ว่าถ้าร้านอาหารไปเปิดในห้างมีโอกาสอยู่รอดมากกว่าเปิดนอกห้างถึง 22% เนี่ยตัวเลขตัวนี้คงเส้นคงวาไหมนิ่งไหมคำตอบคือนิ่งนะครับ ตัวเลขนี้นิ่งมา3ปีแล้วนะครับ แล้วคือใครที่จะเปิด ร้านอาหารในห้างเนี่ยโอกาสที่จะรอดตรงนี้ก็มีอยู่สูงกว่าถึงประมาณ 22% และตัวเลขนี้จะนิ่งมา3ปีติดถามว่าด้วยเหตุผลทำไมการเปิดในห้างดูเหมือนจะโอกาสจะรอดกว่าการเปิดนอกห้างก็เพราะว่าในห้างมันจะมีปริมาณของคนหรือเป็นลูกค้าไม่ใช่ลูกค้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเข้าไปนะฮะใน ห้างสรรพสินค้าเนี่ยมากกว่าที่จะเป็นสตรีทฟู้ดอยู่แล้วนึกออกไหมฮะดังนี้เองก็เลยทำให้มีการสร้าง traffic เนี่ยเข้าไปเรื่อยๆนะครับทีนี้นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ทางด้าน LINE MAN เขาพูดถึงเหมือนกันนะครับว่าเพราะฉะนั้นในแง่ของกิจการของธุรกิจร้านอาหารที่มันยังทรงๆสุดๆกันอยู่เนี่ยนะฮะก็นอกจากจะต้องเข้าห้างซึ่งโอกาสจะรอดมากกว่าอยู่นอกห้างแล้วเนี่ยยังต้องมีบริการที่เป็นเทคโนโลยีเสริมเพราะเดี๋ยวนี้คนไม่ได้หมายความว่าไปกินหน้าร้านถูกไหมฮะก็ต้องใช้บริการ Delivery เข้าไปด้วยนะครับปรากฏว่าสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือตอนนี้มีลูกค้าที่เป็นร้านอาหารเนี่ยนะครับกระโดดขึ้นมาอยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์อย่างเช่นของ LINE MAN เนี่ยเติบโตถึง 15% ด้วยกันนะครับถามว่ามันก็ต้องสู้ทุกรูปแบบละเดี๋ยวนี้ถ้าคนที่ว่าอยากจะไปทำธุรกิจร้านอาหารที่เกิดขึ้นนะฮะเดี๋ยวนี้ลองถามท่านผู้ชมก็ได้นะครับว่าท่านผู้ชมคิดว่า อันนี้ถามตรงเล่นๆเลยนะแต่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้นะระหว่างร้านอาหารกับร้านกาแฟเนี่ยท่านผู้ชมคิดว่า อะไรปิดตัวเร็วกว่ากันส่ง ระหว่างร้านอาหารหรือร้านกาแฟท่านผู้ชมคิดว่าธุรกิจอะไรปิดตัวเร็วกว่ากันนะครับถ้าคิดว่าร้านอาหารก็พิมพ์อาหารถ้าคิดว่าร้านกาแฟพิมพ์กาแฟแล้วส่งมาเลยนะครับทีนี้ด้วยเหตุผลที่ว่าต้องมีบริการ Delivery ติดขึ้นไปด้วยเพราะนอกจากทำเลจะช่วยได้ถ้าคุณเข้าห้างมันประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับที่ช่วยให้รอดเนี่ยนะฮะการใช้บริการ Delivery บนแพลตฟอร์มนั้น 88% เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะลูกค้าหาโปรโมชั่นของราคาอาหารถึง 88% นะครับมี 59% นะฮะส่วนลดค่าส่งอันนี้มันไม่เกี่ยวกับราคาอาหารที่ทำโปรนะครับแล้ว 56% เนี่ยโปรโมชั่น set menu คือคนกินเนี่ยนะฮะก็พยายามหาแบบสั่งเป็นเซตและเซตต้องมีโปร มากกว่าที่จะสั่งเป็นเดี่ยวๆไม่ใช่เซตนะครับอันนี้มาอันดับ3นะฮะแล้วก็อันดับที่4ครับ 29% ใช้โปรลดราคาแบบไฟลุกประเภทเรียกว่า flash sale นะฮะอันนี้ชอบมากเพราะฉะนั้นไอ้นี่ฮะต้องในประเภทรอกันถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเพื่อที่จะได้นะฮะโค้ด flash sale ในการส่งและสุดท้ายก็คือเป็นโปรของลูกค้าก็คือของร้านที่ทำขึ้นมานะครับดังนั้นด้วยเหตุนี้เนี่ยเราก็คงมองเห็นแล้วนะครับว่าธุรกิจเองก็ยังคงอาจจะมีปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งร้านอาหารที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าข้อมูลนี้โอ้อันนี้มาจาก LINE Wongnai ของ LINE MAN เลยนะฮะว่ายอดเปิดยังตกสุด 30% ยอดปิดหลังจากเปิดตัวไปแล้วมีถึง 50% ปิดตัวนะครับถึงถามท่านผู้ชมนะครับว่าระหว่างร้านอาหารกับร้านกาแฟท่านผู้ชมคิดว่าธุรกิจร้านไหนปิดตัวเร็วกว่ากันในไทยนะครับ ธุรกิจไหนปิดตัวเร็วกว่ากันครับระหว่างร้านอาหารกับร้านกาแฟถ้าคิดว่าร้านอาหารพิมพ์ร้านอาหารนะฮะถ้าคิดว่าร้านกาแฟพิมพ์ร้านกาแฟส่งมาเลยนะครับ